นี่คือเกมที่ให้เรารับบทเป็นเจ้าของร้านเกมในพื้นที่สุดทุรกันดารห่างไกลความเจริญ โดยเราจะต้องเปิดร้านหาเงินมาอัปเกรดและพัฒนาอุปกรณ์ในร้านให้ดียิ่งขึ้นเพื่อดึงดูดลูกค้าให้เข้าร้านเยอะๆ แต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าในเมืองนี้นั้นมีกระทั่งผู้ก่อการร้ายระเบิดพลีชีพใส่ร้านของคุณ บางครั้งก็มีคนมาใช้บริการและก็ไม่จ่ายเงินก็มีเหมือนกัน กิจการร้านอินเทอร์เน็ตของผมจะรอดหรือไม่นั้นไปชมกันเลยจ้า โอ้โอ้นี่คือบ้านของเราอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่ใครเนี่ย ภรรยา เฮ้ย เรามีเมียแล้วเหรอ อะไรวะ ก็คือเราจะต้องแบบอัปเกรดเฟอร์นิเจอร์นะครับ ภรรยาจะได้ชอบเราอะไรวะเนี่ย ทุนนิยมจัดเลย เราไปเปิดร้านเน็ตกันดีกว่าไปท่านผู้ชม ต้องกดลิฟต์ก่อนด้วย อ้าวโอ้โห บ้านเรามีลิฟต์ด้วยนะ ไม่ธรรมดา โอเค มาถึงแล้ว ไป เราไปดูร้านเน็ตของเราดีกว่า อะไรวะเนี่ย โห คนเมืองนี้ <laughs> โตโตทำไมคนเมืองนี้มีแต่ตัวประหลาดทั้งนั้นเลย อะไรอะลุง ลุงทำไมเดินแบบนั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีอะไรขึ้นบนหัวด้วย ขอคุยหน่อย เขาบอกว่าฉันรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเมืองนี้นะพวก เออ แกเป็นเจ้าของร้าน internet cafe แห่งใหม่ใช่เปล่า พวกเขาทุบตีชายที่ทำงานในร้านก่อนคุณ เออถ้าเขาเข้ากับฉันได้เรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น ถ้านายอยากจะสร้างแท่นขุดบิตคอยน์ในเมืองนี้ นายต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้ฉันก่อนนะไอ้หนู โอ้โห คือ <laughs> เราไม่มีเงินนะลุง ไว้ก่อนแล้วกันนะ คือลุงแกบอกว่าเจ้าของร้าน เออ ตายหรือยังเนี่ย ก็ตายแล้วแน่เลย <laughs> แกนอนแข็งเชียว คือลุงแกบอกว่าเจ้าของร้านคนก่อนหน้าเรานะครับ แบบว่าไม่กินเส้นอะไรกับลุงแกไม่รู้ถูกกระทืบนะครับ โอ้โห โคตรโหดเลยลุง ร้านเน็ตเราอยู่ไหนวะเนี่ยร้านนี้ป่ะ ขอดูร้านหน่อยนะ สภาพเป็นยังไง <laughs> โอ้ย เละเทะจัด โอเคนะครับ Objective บอกว่าให้เราทำความสะอาดร้านก่อน เอาม็อบ โห เดี๋ยวนะ อุ้ย เอาม็อบจิ้มกับขวดและขวดหาย จิ้มกับกระป๋องและกระป๋องหาย เฮ้ย ไม่ม็อบมหัศจรรย์ สิ่งประดิษฐ์จากโดราเอมอนแน่เลยเนี่ยแบบนี้ โอ้โห ตกใจนึกว่าลบเก้าอี้ได้ <laughs> เปิดร้านวันแรกก็ต้องมาทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้รีโนเวทร้านเลยอะ สภาพแบบ <laughs> บุโรทั่งมาก โอเค เราจัดการเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ เดี๋ยวหยิบไม้มาตั้งไว้ดิ โอเค ทีนี้เราจัดโต๊ะก่อนเลยนะครับ เออ เราจะให้ลูกค้าเราเล่นตรงไหนดีอะครับ เราจะนั่งตรงนี้ใช่ไหมเจ้าของร้าน อ่า นั่ง นั่งใกล้เจ้าของก็แล้วกันนะ เออ แบบดูแลแบบถึงเนื้อถึงตัวเลยไง ดูแลแบบใกล้ชิด อ่า ตรงนี้เลย อ่า เขาบอกว่า เอ่อ ต้องมีอุปกรณ์ตั้งนะครับที่โต๊ะนี้ เอาอะไรเนี่ย เอาคอมมาก่อน เฮ้ย ไม่ใช่แผ่นซีดีดิ <laughs> จะหยิบ จะหยิบคอม จะหยิบคอม อ้าว อ๋อ ไม่ใช่ ไอ้นี่มันคอมของเรานี่หว่า อะไรอะไรอะไร มองหน้าอะไรกัน อุ๊ย <laughs> โดนัลด์ทำหน้าเขียว อะไรวะเมืองนี้ เขาบอกว่าให้ turn on the power นะครับ objective ของเราตรงนี้เหรอ แล้วจะ turn on ทำไมเรายังไม่มีอุปกรณ์เลย เขาบอกให้เราซื้อนะครับ แล้วเราจะซื้อยังไงอะ ซื้อที่เครื่องเราเหรอ อ่าสงสัยสั่งของจากตรงนี้นะครับ กด space bar เพื่อเปิดคอม โอ้โห แสงจ้ามาก โอ้ย ทำไมเสียงมันดังเงี้ย ใช้คอมรุ่นอะไรเนี่ย มันจะระเบิดใส่หน้าเปล่า เอาล่ะ ทีนี้เราก็จะมาสั่งของกันเลยนะครับผม World Wide Web เอ่อ สั่งจากไหนเนี่ย นี่อเมซาเมเซอร์นะครับ ไม่ใช่อเมซอน อ่า นี่คอมพิวเตอร์เคสนะครับ เรามีงบเท่าไหร่เนี่ย เรามีงบ สองพัน นะครับ อืม นี่เดี๋ยวนะ คอนเซปต์ร้านเราเป็นยังไงดีอะ จะอันแรกมันก็เก่าเกินไปอะเอา simple ก่อนก็แล้วกันนะ อ่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ สั่งเลย อ่ะ ใส่ในตะกร้าแล้ว ทีนี้เราก็จะต้องมีแบบว่า โห มีแอร์ด้วยเหรอ โห แอร์โคตรแพงเลยเดี๋ยวนะ ยังไม่มีเงินตอนนี้ ต้องมีเก้าอี้ด้วย เออ ก็ โอ้ย เก้าอี้นี่ โอ้โห ร้านเกมยุคเก่ามากเลยนะ เก้าอี้แบบนี้ เก้าอี้พลาสติก เอาเก้าอี้แบบ feel ร้านเกมยุคก่อนเลยก็ได้อะ เอาเก้าอี้พลาสติกมาก่อนนะ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดทีหลัง ถ้ามีเงินน่ะ ตอนนี้ยังไม่มี คีย์บอร์ดด้วยนะครับ คีย์บอร์ดก็เอาแบบรุ่นเก่าเลย รุ่นเก่าอ่ะ นี่ add ไปแล้วยังวะ โอเคเพิ่มแล้วนะครับ สามชิ้น จอด้วย เออ เรายังไม่มีจอนะครับ จอ จอแบบรุ่นเก่าเลย อ่ะอ่ะเอาอันนี้ก่อน เรายังไม่มีเงินนะครับ ทีนี้เมาส์ด้วย โห เมาส์ อันนี้เมาส์แบบเมาส์ไอ้นั่นเลยอะเมาส์แบบลูกกลิ้งอะครับ ยังทัน น้องๆเกิดทันไหม ที่ว่าใต้เมาส์เป็นลูกกลมๆอะครับ ไอ้นี่ก็เก่าเกินนะ เล่นยาก เอาแบบนี่ดีกว่าเมาส์ออฟฟิศธรรมดา โอเค แผ่นรองเมาส์ด้วยเหรอ ธรรมดาก็แล้วกัน เครื่องปริ้นยังไม่ต้องมีนะครับ โอเค ผมว่าเอาประมาณนี้ก่อนก็แล้วกัน น่าจะได้ สั่งเลย สั่งไงวะ อ๋อ นี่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  ทั้งหมดแปดโอ้แปดร้อยแล้วนะเนี่ย อุ้ย โอเค จ่ายเงิน ทีนี้เราก็รอของมาส่งนะครับผม อุ้ยเรามีหลอดอาหารด้วยเราหิวมากเลยนะ เราต้องสั่งอะไรกินแล้วครับตอนนี้ โหพวกนี้ก็คือ ร้านอาหารนะครับ ไม่ใช่ร้านอาหารดิเราสามารถขายอาหารได้แต่ว่าเรายังไม่มีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจอบั๊กโอ๊ยอะไรวะ <laughs> จะปิดจอ อุ้ยเราหิวมากเลยอ่ะอุ้ยเสียงอะไรวะ โอเคเราออกมาก่อน ของมาส่งหรือยังเนี่ย โอ้ยังไม่มีของเลย เออ นี่เหรอของร้านเราอุ้ยใช่จริงด้วยโอ้โห อุ้ย โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเอามากองก่อน ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน อืมเอามาเลยโยนไปเลยนี่ของเราทนทานนะครับอะไรในแผ่นรองเมาส์ <laughs> โคตรเล็กเลย เออเอาไป อุ้ยคีย์บอร์ดนี่เชื้อราขึ้นด้วยนะ แต่เคสเรานี่ค่อนข้างหรูอยู่หรูก็บ้าแล้วระดับกลาง เมาส์เฮ้ยอะไรเลยตกใจ ไอ้ลุงเจ้าของคริปโต มา เดี๋ยวอะไรเนี่ย ไม้เบสบอล อุ้ยเรามาทำอะไรอ่ะ เอามาตีคนได้เหรอ อุ้ยเรามีเก้าอี้ซ้ำ โอ้เรามีเก้าอี้อยู่แล้วนะครับโอ้โหไม่เป็นไรเอาเอาเอามาก่อน ทีนี้เราก็จัดเลย เอ่อหมุนไปหาโต๊ะ แบบนี้ โอเค เรามีเก้าอี้แล้วโอเคติ๊กถูกนะครับทีนี้หน้าจอมา หมุน อ่าเคส เคสเอาไว้ด้านไหนดีเอาไว้ด้านล่างก็แล้วกัน อ่า คีย์บอร์ด อุ้ยตั้งคีย์บอร์ดได้ไหมวะ <laughs> อุ้ยจอมันใหญ่มากเลยนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่โอเค เล่นดีๆนะหล่นนะเนี่ย แผ่นรองเมาส์เอาไว้ด้านขวานะครับ อ่ะ แล้วก็เมาส์ โอเคครบแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าเราสามารถเปิดร้านคอมได้นะครับโดยการมาที่เครื่องของเรา แล้วก็กดนี่กดเปิด ร้านเปิดแล้วเอาล่ะมา ดูกันซิจะมีลูกค้ามาใช้บริการหรือเปล่า อะไรเนี่ยเทอร์โมนิเทอร์โมมิเตอร์ วัดอะไรวัดอุณหภูมิอ๋อ อะไรวะ your back out คืออะไรอะ your back out เราหิวเหรอหิวจนเป็นลมเหรอ <laughs> จริงเหรอ โอ้อันนี้คือวันต่อไปอ๋อเราเรื่องมันมันมันหมดวันหรือเปล่า อาจจะหมดวันก็ได้นะ แต่เราหิวมากเลยอะเราจะสั่งอะไรกินที่ไหนเนี่ยสั่งยังไง มันมีร้านอาหารไหมในเมืองนี้ ร้านม้า อ๋อพนันม้า โอ้โหเมืองนี้มันมีอะไรให้ทำหลายอย่างมากเลยนะ โอ้สวัสดีน้องสาวหุ่นเซ็กซี่จังเลยนะ เออ สนใจมากับพี่ไหมจ๊ะ มาเล่นเกมร้านพี่ ไม่สนนะ อ๋อเรายังไม่ได้เปิดไอ้นี่เลยเปิดนี่ก่อนสวิตช์ร้าน โอเค ร้านเราเปิดแล้ว นี่ไฟติด แล้วต้องมาเปิดร้านใหม่ไหม สงสัยต้องเปิดใหม่นะครับเพราะคอมดับไปแล้ว โอ้โหเสียงเปิดเครื่อง เราว่าเราอัปเกรดเครื่องเราด้วยดีไหมเนี่ย อัพได้ไหม น่าจะได้นะ อ๋อเปิดอยู่แล้วครับโอเคนี่เก้าโมงเช้าเนอะ อยากสั่งอาหารมากินแล้วอะ ยังไม่ได้นะครับสั่งอะไรไม่ได้เลยปลดล็อกยังไม่ปลดที อุ้ยอุ้ยกดผิดโอ้โห คอมหล่นหมดเลย โอ้ต้องมาตั้งใหม่อีกบ้าจริง เพอยกโต๊ะคอมร่วงหมดเลย อะไรวะ โอเคอะตั้งใหม่ตั้งใหม่ เออเอาเก้าอี้ไปด้วยเก้าอี้ โอเคมีหมามานอนตายหน้าบ้าน <laughs> ไอ้ดุกดิก ตื่นเร็ว ไม่มีใครมาใช้บริการเลยแฮะ ทำไมอ่ะคอมบ้านเรามันไม่ดีเหรอ ถังอะไรถังดับเพลิง เอามาตั้งไกลๆหน่อยดิอ้ออ้อ อะไรวะ โอ้มือระเบิดพีชีพ มาระเบิดร้านเรา <laughs> มีแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้โหอุตส่าห์ตั้งต้องมาตั้งใหม่อีกไอ้บ้าเอ้ย อ๋อผมเข้าใจแล้วไม้เบสบอลมีไว้ทำไม เอาไว้ฟาดพวกเมื่อกี้นี่เอง อืม นี่อะไรเนี่ยโคมไฟ โคมไฟถึงกับร่วงเลย โอเคร้านเปิดให้บริการแล้วครับคุณลูกค้าเดี๋ยวนะเตรียมไม้ก่อนเลย ใครเดินมาระเบิดนะจะฟาดให้วิอะไรวะนั่นอะ เดี๋ยวนะ เหมือนผมเห็นเทเลทับบี้หรือเปล่า มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้วไอ้ระเบิด ตายซะ วิเทเลทับบี้จริงๆด้วยอ่ะ <laughs> คนบ้านเมืองนี่เป็นอะไรกันหมด ไม่ไม่มีใครไม่มีใครมาใช้บริการเลยอะ ร้านเราเหงามากเลยนะเนี่ย เหงาเหงา ร้านก็เปิดแล้ว สนใจจะเล่นคอมเหรอลุงนะ สภาพลุงไม่น่าเล่นไหวมั้งเนี่ย แต่ก็เปิดนะถ้าลุงจะเข้าอ่ะเข้าเปล่านะลุงลุงโฮโบ เฮ้ยเฮ้ยลูกค้ามา อะไรครับทำหน้าบึ้งไม่พอใจเหรอ เดี๋ยวฟาดนะไม่พอใจอ่ะ โอเคครับเขาบอกว่า อ๋อเราต้องมาเปิดเครื่องตรงไม่ใช่มาเปิดเครื่องดิ เขาเรียกว่าอะไรอะรับออเดอร์ใช่ไหมว่ามีลูกค้าเข้ามาแล้วนี่นี่นี่เปิดให้เขานะครับ ราคาก็ เท่านี้ โอเค request approve นะครับหนึ่งชั่วโมง เกมจะเซฟก็ต่อเมื่อเรากลับไปนอนที่บ้านนะครับได้เลยเข้าใจได้ อ่าทีนี้ก็รอลูกค้าของเราเล่นเกมเสร็จนะครับ หนึ่งชั่วโมงโอ้ เฮ้ย คุณลูกค้าดูอะไรครับเนี่ยเซนเซอร์เซนเซอร์ซอนบัฟไม่ใช่พรฮับด้วย <laughs> ลุงลุงดูอะไรอะโอ้อนาจาร อ่ะเสร็จแล้วเหรอลุง โอเคเงินโอเค โอ้ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมคอมร้านผมยกนิ้วให้เลย ได้เงินมาแล้วครับรู้สึกภูมิใจแต่ว่า เรามีหลอดอาหารค่าความหิวด้วยอะดิ ว่าจะกินยังไงวะ My Cafe โอ้มีรีวิวด้วยนะครับ A place I will not go ฮะเดี๋ยวนะ มันบอกว่ามันจะไม่มาที่นี่อีกแล้ว <laughs> โอ้โหแต่ว่ามันยังอุตส่าห์กดไลค์แล้วก็ให้สามดาวนะ เออไม่ต้องมาก็ไม่ต้องมา นี่หรือผมว่า อุ้ยอะไรวะเดี๋ยวนะ ไฟดับ เอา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  โอ้โหระบบไฟ โอ้โหไม่เสถียรด้วย ร้านเราต้องมีอะไรปรับปรุงอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องมาเปิดคอมใหม่อ่ะ <laughs> โอ้ยต้องมาเปิดคอมใหม่ โอ้ยโคตรช้าเลยเครื่องเรา ผมว่าน่าจะเพิ่มคอมอีกสักตัวไหมเครื่องเดียวมันช้าเกินไปนะเนี่ย เออสั่งของเพิ่มดีกว่าครับเรามีเงินอยู่ มาสั่งเลย เอาเป็น แบบเดิมก็แล้วกันนะครับนี่เดี๋ยวค่อยอัปเกรดเรื่อยๆ ใส่ไป มีพัดลมที่ร้าน อุ้ยลูกค้ามา เดี๋ยว โอเคลูกค้ามานะครับสามสิบนาทีได้ approve นะครับ เดี๋ยวนะเราจะสั่งคอมต่อแป๊บหนึ่ง <laughs> เล่นไปก่อนนะนาย เราสั่งพัดลมด้วยไหม ร้านมันร้อนอ่ะเอาสั่งมาเผื่อด้วยก็ได้นะครับสักตัวหนึ่ง เก้าอี้ อะไรวะ black out <laughs> หมดวันอีกแล้วเหรอเอ้า เราสลบไปแล้วก็มีใครพาเรามาที่บ้านวะ เมียเมียแบก แบกพี่มาเหรอจ๊ะ อุ้ย ทำไม ค่าความสัมพันธ์มันเหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย อุ้ยเดี๋ยวนะแล้ว ร้านเรามันไม่ได้ปิดอะดิ โหอาหารไม่มีเลยตู้เย็นอ๋อแต่เราสั่งได้นะครับซื้อ สิบบาทสิบบาทโอเคใส่ให้เต็มนะครับ เรากินได้ไหม อ๋อที่บ้านไม่มีอะไรกินนี่เองภรรยาก็เลยไม่ค่อยพอใจนะครับ โอเค แหมเกาะผัวกินนะออกไปทำงานบ้างสิ เดี๋ยวผมต้องรีบไปดูร้านก่อนนะครับตอนนี้ไม่แน่ใจว่า ร้านปิดหรือยังอ่ะเราไม่ได้ปิดร้านไงประเด็น ร้านร้านร้านรีบไปดูก่อนเฮ้ย เป็นยังไงบ้างเนี่ย อุ้ยร้านเรายังเปิดอยู่อุ้ย โหลูกค้ายังนั่งเล่นอยู่เลย สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้ approve ให้เขานะครับเปิดเปิดเครื่องให้เขาก่อนโอเคหนึ่งชั่วโมง แต่ผมหิวมากเลยอะตอนเนี้ย ไม่มีอะไรกินเลย สั่งเก้าอี้เอ้ยเก้าอี้ที่จริงไม่ต้องสั่งก็ได้เดี๋ยว เอาคีย์บอร์ดมาด้วยคีย์บอร์ด จอ เมาส์ โต๊ะเออเรายังไม่มีโต๊ะนะครับ โต๊ะโต๊ะโต๊ะ เอาโต๊ะธรรมดาก่อนนะครับเงินไม่ค่อยมี โอเคอุ้ยลูกค้าเดี๋ยวนะ คุณลูกค้าเล่นเสร็จแล้วเหรอครับ เก็บเงินก่อน เป็นไงครับสนุกไหม อ่ะสั่งสั่งของก่อน ทั้งหมดอุ้ยพันเลยเหรอ เป็นพันเลยเหรอ เก้าอี้ไม่ต้องนะครับมีแล้ว อุ้ยพันสาม เงินเรามีเท่าไหร่เนี่ยเรามีพออุ้ยเงินเรามีแค่พันหนึ่งเอง <laughs> เงินไม่พอเดี๋ยวพัดลมมาออกไปก่อน โอเคโอ้โหขาดห้าบาท ขาดไม่ห้าบาทขาดสองบาท เดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกค้าอีกคนนึงเราก็น่าจะสั่งของได้แล้วครับ อดใจนิดนึง อะไรเนี่ยอุ๊ย ใครมาทิ้งขยะที่ร้านเราเนี่ยเก็บก่อน โอ้ลูกค้ามาพอดี สวัสดีครับ เอ่อ ไหนกี่ชั่วโมงคนนี้ สามชั่วโมงเลยเหรอ โอเค ผมเล่นตั้งสามชั่วโมงนะครับขอดูหน่อยดิโอ้ <laughs> ทำไมคนที่นี่นี่จิตใจวิปริตมุ่งแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลย ดูอะไรเนี่ยร้านเกมนะเฮ้ย อุ้ยตรงนี้มีขยะมีรอยเท้าด้วยทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะไม่พอใจ เช็ดด้วย เช็ด อืมเรียบร้อย โอ้มีสเปรย์ดับกลิ่นด้วยนะครับ อาฉีดหน่อยร้านจะได้หอมๆโอเค ตั้งไว้ ไอ้นี่นี่น่าสงสัย จะมาขโมยของหรือเปล่าฮะ ตีนะใครขโมยอ่ะ รีบๆเล่นดิจะเอาเงินมาซื้อคอม โอ้นี่มีเวลานะครับบ่ายสองแล้วอุ้ยทำไมเวลามันผ่านมาไวจังอะ ผ่านไปไวมาก <laughs> โอ้ยโคตรไวเลยแล้วเราต้องกลับไปนอนด้วยไงประเด็น พี่เดี๋ยวนะ นี่ร้านอาหารปะเนี่ย ใช่ปะ ร้านขายผลไม้นะครับแต่ว่าไม่มีพ่อค้า อะไรกันวะอุ้ยเล่นเสร็จแล้วเล่นเสร็จแล้ว ขอเงินนะครับอุ้ยร้อยสี่สิบสองบาทเอาละ เราได้คอมใหม่แล้วสั่งเลย นี่ ทีนี้รอนะครับ รอพี่ๆเข้ามาส่งของให้เรา สวัสดีครับคุณตำรวจ แล้วของเรามันจะมายังไงอะ ใครมาส่งของให้เราวะ หรือว่าของมันมาพรุ่งนี้อ่ะเออเป็นไปได้นะ มันคงไม่มาส่งไวขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ยอะไรวะนั่นอ่ะ อุ้ย ลุงขี่อูฐ สวัสดีครับ ไปไหนวะ ลุงอ๋อนี่คนส่งของแล้วเหรอโอ้ยใช่อูฐส่งของเลยเหรออุ้ยสุดยอดเลยว่ะเมืองนี้ โคตรเท่ใช้อูฐ โอเคได้ของแล้วนะครับจัดร้านแป๊บ
Ah.
อุ้ยลูกค้ามา ลูกค้ามาพอดีเลย เดี๋ยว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 
What?
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเครื่องให้เขาก่อน อ่าสามสิบนาทีนะครับได้เลยลูกค้า ผมขอจัดร้านแป๊บหนึ่งนะเออ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาขโมยเหรอ มาขโมยอะไรอะ แล้วไม้เบสบอลเราอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่จ่ายมันไม่จ่ายมันเล่นแล้วมันไม่จ่าย ไปไหนแล้ววะ โอ้โหมันหายไปเร็วมาก มันไม่จ่ายค่าเน็ตนะครับมันเล่นเสร็จแล้วมันลุกไปเลย โหมีแบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> ผมจะต้องระวังให้มากกว่านี้ละ เล่นแล้วไม่จ่ายนะครับผมนึกว่ามันขโมยของก็ยังดีดีกว่าโดนขโมย อ่ะโหโต๊ะนี่โคตรเล็กเลย <laughs> เล่นได้ไหมลูกค้า โหนั่งยังไงเนี่ยเออนั่งไปก่อนก็แล้วกัน ต้องหาอะไรกินนะ อ๋อเมื่อกี้มันมีหลอดไอ้นั่นด้วยหลอดการนอนหลับนะครับ เราไม่ได้นอนหลับไงมันก็เลยเพลียจัดนะครับเลยล้มไปเลยเอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยไม่ได้เหรอ โต๊ะนี้ตั้งคอมไม่ได้นะครับอุ้ยแย่แล้ว อ๋อมันอาจจะเอาไว้เล่นเกมเพลย์หรือเปล่าวะโต๊ะนี้ เอ้า ไม่มีโต๊ะ แล้วเราไม่มีเงินแล้วด้วยอ่ะ โอ้โหแย่แล้ว อะไรอะบิล โอ้โหต้องจ่ายค่าไฟด้วยเหรอ เอาจ่ายไปก่อนเนาะ โอ้โหเหลือร้อยยี่สิบหกบาท <laughs> โอ้ยแย่แล้ว Basic Console Table นะครับ ก็คือโต๊ะสำหรับเล่นคอนโซลอ่ะ อุ้ยลูกค้ามา ลูกค้ามาเดี๋ยวนะเล่นเล่นกี่ชั่วโมงครับ เช็คแป๊บเช็คแป๊บ สามชั่วโมง โอเคได้เอ้นี่เราแบบ อ๋อเราดูได้นะครับนี่ไง เราสามารถตั้งราคาให้แพงขึ้นได้ด้วย แล้วก็ดูว่าลูกค้ามันเล่นไปกี่นาทีแล้ว โอเค วอลเปเปอร์เครื่อง ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมต้องดูก่อนว่าราคาโต๊ะคอมมันกี่บาท นี่ไง คอมพิวเตอร์ อ๋อ สามเก้าเก้า นะครับ ไม่แพง ไม่แพงเท่าไหร่ สามเก้าเก้า ตอนนี้เรามี หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ อีกคนสองคนเราก็จะได้โต๊ะแล้ว เออ ลืมอ่านไง นี่ไงมันเป็น console table เอ้ย หรือว่าเราเครื่องซื้อเครื่องคอนโซลมาติดไหม เออ กี่บาทวะเครื่องคอนโซลขอดูหน่อย นี่ไง โห สี่ร้อย สองร้อยนะครับ ไม่มีตังค์ อะไรเนี่ย โอ้โห รีวิวนะครับ ผมลืมอ่านรีวิว มันบอกว่ามันตัดสินใจที่จะมาตลอด อีกคนนึงก็บอกว่า look very dirty around นะครับ โอ้ สกปรกมาก เออ ลูกค้ามาจ่ายเงินแล้วใช่ไหมครับ โอเค รับเลยเงิน โอเค ผมว่าผมต้องกลับไปนอนแล้ว ผมต้องปิดร้านนะครับ โอเค รีบปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสลบอีก ปิดร้านก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อะไรเนี่ย อุ้ยมีบาร์ด้วยเหรอ เฮ้ยมีคลับด้วยนะครับ โอ้ มีที่ให้เล่นเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันทีหลังแล้วกัน กลับมาแล้วจ้าเมียจ๋า เป็นไงบ้างจ้าวันนี้ โอ้ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราจะต้องสร้างความสัมพันธ์นะครับ แล้วค่อยให้เมียมาใช้งาน เอ้ย ไม่ใช่ให้เมียมาใช้งาน ให้เมียมาทำงานให้เรา <laughs> เอาล่ะ ขอนอนก่อนนะจ๊ะ หลับเลย อะไรเนี่ย อ้าว ยังนอนไม่ได้ปะโถ ยังไม่ถึงเวลานอนเหรอ เอาซะงั้น อ๋อ นี่มันยังเช้าอยู่ไง แสดงว่าเราคือนอนที่ร้านไปแล้ว <laughs> แน่เลยสงสัย นี่อะไรเนี่ย Best พี ซี Part ร้านคอมเหรอ อุ้ย นี่มันคอมมือสองเหรอเนี่ย ใช่เปล่า สวัสดีลุง ลุงมีโต๊ะไหม โอ้ มีกระเป๋านะครับ มีเครื่องเล่น มีจอด้วย มีไม้เบสบอลด้วย แต่ผมอยากได้โต๊ะอะลุง โห ลุงไม่มีโต๊ะนะครับ น่าเสียดาย อุ๊ยอะไรวะเนี่ย โอ้ เราลืมเอาเคสคอมเข้าร้านเหรอเนี่ย อุ้ยดีนะไม่มีใครขโมยอ่ะ เกือบไปแล้ว โอเคเอาเคสคอมมาตั้งไว้ก่อนนะครับ ตั้งกองไว้นี่ก่อนเดี๋ยวรอโต๊ะมาเดี๋ยวค่อยติด งั้นเราเปิดร้านก่อนเลยไหมมาเปิดร้านต่อนะครับ ในเมื่อยังนอนไม่ได้เราก็เปิดใหม่เลยโอ้ โอ้ยลืมสับสวิตช์ไฟ โอ้โหมีรีวิวแบบไม่ดีด้วยนะครับเนี่ยโอ้คาเฟ่ร้านนี้ไม่มีเกมเลยเอ้าเดี๋ยวนะเราต้องซื้อเกมเองด้วยเหรอไอ้นี่บอกว่า โอ้โหอะไรวะเนี่ยในคอมพิวเตอร์มีไวรัส <laughs> โอ้ยเดี๋ยวต้องซื้อเกมเหรออ๋อถึงว่าลูกค้าเรามันไม่ได้เล่นเกมเลย ลูกค้าไม่ได้เล่นเกมเลยครับ ซื้อตรงไหนอะ Ghost นี่คืออะไรอะ Ghost อ๋อ ก็คือเราสามารถจ้างรีวิวได้อะไรแบบนี้ด้วยนะครับอืม มีลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะเกมนี้ เอื้อ อะไรอ่ะเราสลบอีกแล้วอ่ะ เอานี่ไงกลับมานอนแล้ว <laughs> เฮ้ยอะไรวะอยู่ๆก็มาโผล่ที่นี่โอเคเดี๋ยวผมขอไปศึกษาอะไรนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันนะหรือว่าใครมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะเดี๋ยวพี่มาอ่านเออเกมแรกอาจจะยังงงๆอยู่แล้วเจอกันจ้า เฮ้ย